โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะและนิวฮิเมะช่วง Data Character Gundam นะครับ ข้อมูลในครั้งนี้เราจะลงทั้ง สอง ช่องนะครับ โอเค ในวันนี้เราจะมาพูดถึงแผนการอัปเกรดนิว Gundam ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นกว่าเดิมของกองทัพสหพันธ์กันนะครับ โดยแผนการนี้เนี่ยมันก็คือการทำนิว Gundam ให้มีร่างฟอร์มต่างๆขึ้นมา ซึ่งน่าจะเคยเห็นคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Double Fin Funnel เอยตัวของ Heavy Weapon เอยแบบเนี้ยก็เป็นหนึ่งในแผนการที่ตัวของสหพันธ์นั้นพัฒนานิว Gundam ขึ้นมาครับผม โดยแผนการนี้เนี่ยมันเป็นแผนการที่ไม่เกี่ยวข้องกับอามูโร่เลยนะครับอามูโร่เนี่ยเจ้าตัวเป็นคนที่คิดค้นนิว Gundam ขึ้นมาก็จริงนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยทำแค่ถึงนิว Gundam เท่านั้นครับ การอัปเกรดนิว Gundam หลังจากนั้นเนี่ยเป็นแผนการที่ทางอนาฮามอิเล็กทรอนิกส์กับสหพันธ์นั้นแอบคิดค้นขึ้นมาเอง และสุดท้ายก็ไม่ได้นำออกมาใช้งานอยู่ดีครับอามูโร่เนี่ยได้มีแผนการที่จะสร้างนิว Gundam ขึ้นมาตั้งแต่ในช่วงปี ยู ซี แปดสิบเก้า เลยครับในคลิปของมิวส์ Gundam ซึ่งเราเคยทำไปก่อนหน้านี้นานแสนนานแล้วนะครับผมนั่นคือจุดเริ่มต้นอะเนาะและในช่วงปี เก้าสิบสอง ก็ได้มีการโชว์ว่าอามูโร่เนี่ยมีการวางแผนที่จะสร้างนิว Gundam ขึ้นมาแล้ว โดยมีแบบร่างเป็นแผน A กับแผน B ครับซึ่งนี่จะเป็นเหตุการณ์ของภาคมูน Gundam นั่นเอง ในตัวของแบบร่างเนี่ยมีการร่างไว้ว่าตัวของนิว Gundam มันเป็นตัวสีขาวล้วนนะครับ ถึงจะบอกว่าเป็นตัวสีขาวล้วนเนี่ยแต่จริงๆแล้วส่วนที่มันเป็นสีขาวเนี่ยมันจะมีบางส่วนที่เป็นสีเทาอยู่ด้วยครับ ซึ่งถ้าจะให้พูดจริงๆแล้วนิว Gundam มันเป็นสีเทากับสีขาวนั่นเองครับ แต่เวอร์ชั่นที่เสร็จสมบูรณ์ใน Char Counterattack เนี่ยเราก็จะเห็นว่าตัวเครื่องของมันเป็นสีดำกับสีขาวนะครับนิว Gundam เครื่องสีเทาขาวเนี่ยมีการปรากฏตัวครั้งแรกในตัวอย่างแรกสุดของ Gundam Char Counterattack หนังโรงสมัยก่อนเลยครับผม ซึ่งนี่เนี่ยมันทำให้นึกถึงตัวของ Gundam ดับเบิลโอ ที่ตัวอย่างแรกของ Gundam ดับเบิลโอ กับตอนที่เราดูในหนังโรงเนี่ยตัวของ Mobile Suit มันแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับ ซึ่งนิว Gundam ตัวอย่างแรกสุดก็เป็นแบบเดียวกันครับ ตัวอย่างแรกของมันเนี่ยมีการโชว์ว่าตัวของมันเป็นสีเทาขาวออกมายิงวาลเคนครับผม แล้วก็ไม่มีอาวุธอื่นอยู่เลย มีแค่วาลเคนอย่างเดียวล้วนๆครับ ในตอนนั้นเขาจะเรียกนิวตัวนี้ว่า New Special Edition นะครับ จนกระทั่งผ่านไปหลายปีเนี่ยได้มีการเปลี่ยนชื่อ New ตัว Special Edition ให้กลายเป็น New First Lot ครับ ซึ่ง New First Lot เนี่ยมีการโชว์ครั้งแรกในตัวของแอปพลิเคชันของ Sunlight ครับ ชื่อแอปก็คือ Gundam Fan Club นั่นเอง ได้มีการโชว์ตัวของ New Special Edition ว่าเปลี่ยนชื่อเป็น First Lot ไป ซึ่งได้มีการใส่ตัวเนื้อเรื่องให้กับมันด้วยว่าเดิมทีแล้วนิวมันเป็น New First Lot มาก่อนก็คือตัวสีเทาขาวแล้วค่อยไปเปลี่ยนสีมา ซึ่งตัวของ New First Lot เนี่ยมันเป็นนิวที่เพิ่งถูกสร้างขึ้นมาเสร็จและอยู่ในระหว่างทำการทดสอบอยู่นะครับในตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีการติดตั้ง Psycho Frame ไว้ที่ตัวของ Mobile Suit ด้วยซ้ำครับทำการทดสอบอยู่ ซึ่งได้มีการโชว์ศักยภาพของมันว่าตัวของ New Gundam เนี่ยมีประสิทธิภาพสูงมากก่อนที่จะได้นำตัวของ Psycho Frame ไปใส่ที่ตัวของ Mobile Suit ซะอีก ตัวของมันสร้างความตกตะลึงให้กับวิศวกรและคนของทางสหพันธ์เป็นอย่างมากเลยว่าสเปคสุดยอดไปเลย เรียกได้ว่าเป็น Mobile Suit ที่มีความสมบูรณ์แบบอย่างที่สุดไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะมาจากฝีมือของอามูโร่ครับก็มีการคิดกันอย่างนี้ในตอนนั้นนั่นเอง และหลังจากนั้นค่อยมาเปลี่ยนสีแล้วก็ใส่ Psycho Frame ให้กับมันจนกลายเป็น New Gundam อย่างที่เราเห็นครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการนำออกไปใช้งานในการต่อสู้ของชาเคาน์เตอร์ใช่ไหมครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนที่เป็นแผนการในการอัปเกรด New Gundam ให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ตามที่เราบอกไปครับว่าแผนการนี้เนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องกับอามูโร่นะครับสหพันธ์กับอนาฮามเนี่ยแอบคิดกันเอาเองว่าถ้าเกิดทำให้ New Gundam มันเก่งขึ้นกว่านี้ มันก็น่าจะเพิ่มกำลังรบให้กับเราได้ โดยแผนการจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ แผนการด้วยกันนะครับหนึ่งใน สี่ แผนการเนี่ยเราทำไปแล้วก็คือ New Gundam เอฟ เอฟ ครับผม อี New Gundam ที่แม่งติด funnel อันเบอร์เริ่มไว้ที่ด้านหลังนั่นแหละ นั่นคือ หนึ่งใน สี่ แผนการนะครับ ในครั้งนี้เราจะพูดเพียงแค่ สาม แผนการเท่านั้น แผนการตัวแรกครับผมก็คือ Full Armor New Gundam ครับ โดยมันจะเป็นการนำ New Gundam เนี่ยมาติดตั้งเกราะนั่นเอง โดยตัวของอาวุธก็ยังคงเหมือนเดิมครับ อาวุธที่ได้มีการปรับเปลี่ยนไปก็คือตัวของ Beam Rifle Beam Rifle กระบอกใหม่จะชื่อว่า Rush Beam Rifle อานุภาพมันก็จะสูงยิ่งขึ้นกว่ากระบอกเดิมครับ กระบอกเดิมมึงยังแรงไม่พอใช่ไหมเนี่ย กระบอกนี้แรงกว่าเดิมอีกนะครับ โดยตัวของ Full Armor New Gundam เนี่ยมันเป็น prototype ของ Heavy Weapon System New Gundam นั่นเองครับ ตัวละครตัวนี้มีการปรากฏตัวครั้งแรกในหนังสือนิตยสารโมบิสูทไทเซนชูในปี หนึ่งเก้าแปดแปด ของทางบันได ซึ่งคนที่ออกแบบเครื่องนี้ก็คืออาจารย์มาโมรุอิโตะ เป็นคนละคนกับที่ออกแบบ New Gundam Heavy Weapon System นะครับ ต่อไปแผนการที่สองครับก็คือ New Gundam Heavy Weapon System นั่นเอง New Gundam Heavy Weapon System เนี่ยจะเป็นการนำข้อมูลเกราะ Full Armor มาจากตัวของ Full Armor ครับ แต่ว่าจะมีการอัปเกรดให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม โดยภายในส่วนของตัวเกราะเนี่ยเราจะเห็นว่ามีขนาดที่ใหญ่กว่าตัวของ Full Armor นะครับ ภายในเกราะจะมีการติดตั้ง Vernier Thruster หรือว่าตัวไอพ่นครับ ซึ่งทำให้ Mobile Suit เนี่ยความเร็วไม่ตกลงถึงแม้ว่าจะใส่เกราะก็ตาม อย่างที่สองใส่ I-Field ไว้ที่เกราะครับ อย่างที่ สาม มันใส่ Psycho Frame ไว้ที่ตัวเกราะด้วยนะครับ ซึ่งทำให้ Mobile Suit เนี่ยมันสามารถที่จะตอบสนองได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม หรือว่าความคล่องตัวของมันไม่ตกลงด้วยครับ จากการที่มีการติดตั้ง Psycho Frame ไว้ที่ตัวของเกราะนั่นเองครับ นั่นคือส่วนของตัวเกราะนะครับที่ได้มีการปรับเปลี่ยนไปจากตัวของ Full Armor Full Armor มันไม่มีของแบบนี้ไงครับ ก็อัปเกรดขึ้นมาให้ดีมากยิ่งกว่าเดิม ในส่วนของตัวอาวุธก็ได้รับการปรับเปลี่ยนไปเช่นเดียวกัน ซึ่งตัวของ Beam Rifle หลักก็ถูกเปลี่ยนเป็น Hyper Mega Rifle ซึ่งก็พลังอานุภาพก็แรงยิ่งขึ้นกว่ากระบอกเดิมขึ้นไปอีก โดยอานุภาพของมันแรงพอๆกันกับปืนใหญ่ของยานรบ แต่ว่าเป็นปืนใหญ่ประเภทพวกกระสุนเจาะเกราะนะครับผมก็คือแม่งโคตรแรงเลย อาวุธตัวที่ สอง ก็คือ Mega Shield หรือว่าโล่ขนาดใหญ่นั่นเองครับ ภายในโล่ตัวนี้เนี่ยมีการติดตั้งเตาปฏิกรณ์พลังงานเอาไว้ด้วยนะครับ ซึ่งทำให้มันเนี่ยไม่ไปกินพลังงานกับตัวของ Mobile Suit ครับ สามารถที่จะใช้มันได้อย่างอิสระโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องตัวของพลังงานของเครื่องเลย โดยตัวของโล่นี้สามารถที่จะใช้มันเป็นตัวของ thruster ได้ และยังมีการใช้งานเป็นตัวของอาวุธปืนด้วย ซึ่งปืนเนี่ยจะชื่อว่า High Mega Cannon นั่นเองครับต่อไปอาวุธที่ สาม ครับ เป็นอาวุธสุดท้าย โดยตัวของอาวุธนี้เนี่ยประวัติค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับ ก็คือ missile นั่นเองครับ missile นี่มันน่าสนใจตรงไหนวะเนี่ย missile ตัวนี้นะครับ เดิมทีเนี่ยมีการวางแผนไว้ว่ามันจะมีการใช้ระบบ Psycho Mill System ในตัวของ missile ด้วย ซึ่งทำให้มันเนี่ยกลายเป็น funnel missile นั่นเองครับ missile ของ New Gundam ตัวนี้คือจุดเริ่มต้นในการสร้าง funnel missile นั่นเอง แต่ว่าแผนการนี้ก็กลับถูกยกเลิกไปครับ เนื่องจากว่าในตอนนั้นเนี่ยความสามารถในการพัฒนายังมีไม่เพียงพอ แล้วตัวของ New Gundam เครื่องนี้ก็ดันถูกยกเลิกการพัฒนาไปด้วยนั่นเองครับ เลยไม่มีการสร้าง funnel missile ขึ้นมาให้กับตัวนี้ และในอนาคตก็ไม่มียิงยาวไปจนถึงตัวของพวก Psy Gundam นั่นเองครับ ตัวละครตัวนี้มีการปรากฏตัวครั้งแรกพร้อมกันกับตัว Full Armor Gundam นั่นเองครับ โดยมีคนออกแบบก็คืออาจารย์ยูทากะนั่นเอง แต่ว่าในตอนที่ออกแบบตัวนี้เนี่ยไม่มีการใส่รายละเอียดของตัวละครเอาไว้ด้วยนะครับว่าประวัติของมันเป็นยังไงอาวุธมันสามารถทำอะไรได้บ้างในตอนนั้น เนื่องจากว่าตัวของอาจารย์ยุทธกะแกรีบส่งงานครับรายละเอียดของ New Gundam Heavy Weapon System เนี่ยจึงได้มีการปล่อยออกมาหลังจากนั้น ซึ่งได้มีการปล่อยออกมาในปี สองพันสอง นั่นเอง ต่อไปเป็นแผนการที่ สาม ของทางสหพันธ์นะครับก็คือ New Gundam Double Fin Funnel หรือตัวย่อก็คือ New Gundam ดี เอฟ เอฟ ครับ New Gundam Double Fin Funnel เนี่ยเป็นแผนการที่ได้มีการออกแบบ New Gundam ให้มันดูมีความสมมาตร สมดุลกัน ตัวของ Mobile Suit จึงมีการปรับเปลี่ยนอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงส่วนของหน้าอก backpack ด้านหลัง ส่วนของไหล่ก็มีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้มันเนี่ยติดตั้ง fin funnel แบบคู่ได้นั่นเอง โดยตัวของ fin funnel ปกติแล้วจะมีอยู่จำนวนทั้งหมดก็คือ หก ชิ้นด้วยกัน แต่ตัวของ Double Fin Funnel จะเพิ่มจำนวน funnel ขึ้นมาอีก หก ชิ้น จึงกลายเป็นว่าตัวนี้จะมี fin funnel อยู่จำนวนทั้งหมดก็คือ สิบสอง ชิ้นนั่นเองครับ แต่ว่าแผนการนี้ก็ถูกยกเลิกไปพร้อมๆกันกับแผนการอื่นๆ เนื่องจากว่าสงครามมันสิ้นสุดลงแล้ว และตัวของ New Gundam สเปคก็สูงมากพอโดยไม่ต้องพึ่งของพวกนี้ด้วยซ้ำครับ แต่ถ้าจะให้ใส่รายละเอียดจริงๆนะ งบประมาณล้วนๆเลยว่ะ งบประมาณมีไม่เพียงพอเว้ยที่แบบว่าจะทำของพวกนี้ขึ้นมาให้กับ New Gundam เนี่ย อย่างที่ว่านะลำพังแค่สร้างของ mass product เนี่ยตังยังไม่มีเลยครับ จะไปอัปเกรด New เหรอ มันเป็นเพียงแค่แนวคิดเท่านั้นครับที่สหพันธ์เนี่ยกูวางแผนไว้แล้ว แต่ทำได้ไหมไม่ได้หรอกตังค์ไม่พอ มันก็ลงมาที่อีหลอบเดิมครับที่ทำไม่ได้ แต่ถ้าว่าตัวของ Double Fin Funnel เนี่ยได้มีการปรากฏตัวอยู่ในมังงะอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะครับ ซึ่งได้มีการใช้งานเครื่องนี้อย่างเป็นทางการเลยก็ว่าได้ โดยตัวของ Double Fin Funnel เนี่ยได้มีการไปปรากฏตัวอยู่ในมังงะ Mobile Suit Gundam Reon ครับ Mobile Suit Gundam Reon เนี่ยเป็นกันดั้มจักรวาล ยู ซี โลกคู่ขนานนะครับ หรือว่าเป็น ยู ซี อีกจักรวาลหนึ่งนั่นเอง โดยตัวของจักรวาล ยู ซี นี้เนี่ยมันจะเน้นในเรื่องของวิทยาศาสตร์การสร้าง Mobile Suit เป็นหลักครับ ในขณะที่ตัวของ ยู ซี หลักเราจะเน้นเรื่องสงครามกับการเมืองเป็นหลักใช่ไหม เรื่องนี้จะเน้นเรื่องวิทยาศาสตร์ซะมากกว่า โดยตัวของ New Gundam เนี่ยได้มีการปรากฏตัวในปี ยู ซี หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ จุดนี้เราก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่ามันเป็นคนละ ยู ซี จริงๆ เพราะว่า New Gundam ถ้าเกิดอยู่ใน ยู ซี หลักก็จะเป็นปี เก้าสิบสาม แต่ว่านี่คือ ยู ซี อีกจักรวาลหนึ่ง มันเลยเป็นปี หนึ่งร้อยเจ็ด นั่นเองครับ แล้วตัวของ New Gundam Double Fin Funnel เนี่ยยังได้ถูกเปลี่ยนชื่ออีกด้วยนะครับ โดยชื่อของมันจะเป็น New Gundam Farmes ครับ โดย New Gundam เครื่องนี้ถูกสร้างขึ้นมาโดยกองทัพสหพันธ์ในตอนนั้น แต่ทว่าถูกขโมยไปโดยกองกำลังพิเศษ ซึ่งเป็นกองกำลังลึกลับที่ใช้ชื่อว่า Farmes เลยถูกเปลี่ยนชื่อจาก New Gundam ปกติให้กลายเป็น New Farmes ไป ส่วนนักบินเป็นนักบิน New Type ที่เป็นผู้หญิงนะครับ คุณเธอจะมีชื่อว่าคิวเวลเลอร์ แล้วตัวของ New Gundam เครื่องนี้ก็ไปแพ้ให้กับตัวละครเอกของเนื้อเรื่องรูบี้นั่นเองครับ ก็ตามนั้นแหละนะ New Gundam ในจักรวาลนี้มันไม่ใช่ตัวเอกนะครับ มันเป็นเพียงแค่ตัวประกอบให้ตัวละครหลักไปตบเท่านั้นเองครับผม ตัวของอาวุธ New Gundam Double Fin Funnel เนี่ย ถึงแม้ว่าดีไซน์จะเปลี่ยนไป แต่ว่าอาวุธมันก็ยังคงเป็นแบบ New Gundam ปกตินะครับ สิ่งที่เปลี่ยนอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือมันแค่มี funnel มาเพิ่มขึ้นอีก หก ชิ้นเท่านั้นเองครับผม New Gundam Double Fin Funnel เนี่ยมีการปรากฏตัวครั้งแรกในหนังสือไกด์ประกอบโมของตัว New Gundam เองครับ แล้วคนที่ออกแบบก็เป็นอีกคนหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยคนที่ออกแบบดีไซน์เครื่องนี้ก็คืออาจารย์ฮิโตชิฟุคุจินั่นเองครับ การออกแบบดีไซน์ของตัว New Gundam ทั้ง สาม ฟอร์มก็มาจาก สาม คน หรือแม้แต่ตัวของฟอร์มที่ สี่ ที่เราเคยทำคลิปไปก็คือตัวของรุ่น เอฟ เอฟ ก็เป็นอีกหนึ่งฟอร์มเนาะ โดยจัดว่าเป็นหนึ่งในแผนการทั้งหมด สี่ แผนการด้วยกันนะครับ โอเค ก็จบลงแล้วนะครับ กับแผนการพัฒนา New Gundam ของทางกองทัพสหพันธ์ที่สุดท้ายแล้วก็ถูกยกเลิกไป เนื่องจากว่ามันไม่จำเป็น แต่ถ้าให้พูดจริงๆแล้ว ตังกูไม่มี โอเค นิวฮิเมะและอนิเมะฮิเมะครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
ように目いっぱいの祝福を君に。